ที่ตอกยากจักหน่อยเลยนะ บ่น้อยละหลายเติบ สร้างกระเสียกับส่งก็โอ้ย ออกกล้องบ่ได้เด้นี่ สวัสดีทั้ง55ดวงตานะคะ มันจะออกไหมล่ะ
อ๋อเจ้าเกียร์ว่างนั่นปะ
ว่าง
สตาร์ทได้จะเข้านะ
นะ
สตาร์ทเครื่องเลยนะ
สตาร์ทรถให้นะ ต้องขึ้นทั้งพุ่นบ่
ว่าง
สตาร์ทเครื่องรถ
ทำให้ข้างในลงขอบนะคะ
ลงอะไรนะครับ ลงออกมาหน่อยนึง
เทคนิคใครเทคนิคมันนะคะ มันไม่หลุดนะคะ ตอกยังไงก็ไม่หลุด เราต้องใช้วิธีนี้นะหลุดแล้วหลุดแล้ว สวัสดีทั้ง70ดวงตานะคะ นี
บ่ว่าง
่
มันบ่ว่างสตาร์ทบ่ติด
อ๋อ โอ้ยางมันหย่ออุดปูดนะท่าน
คันใส่คาเกียร์อยู่นี่จังได๋ก็ สตาร์ทได้ก็บ่ติด
สวัสดีทั้ง70ท่านนะคะ เราจะมา ทำการเอายางในออกนะจ๊ะสร้างกัน
ดึงยางให้ออกแล้ว
อ๋อดึงแต่
มีจะขน
มีสองคน
ดึงออกที่ได้โค้งกับขาด
หรือว่า 70ท่าน
70ท่านอยู่ในคือ77ท่าน อยู่ในกล่อง ตอนของเขาน่ะสองคนนี่
ค้อนตีเข้าไปทางในรถบ่ได้ติ
หูไง
มันคาแบบว่า มันคาอย่างไหนมันถึงแต่ก็ออกแล้ว โอ้บ่หูใหญ่แท้ อย่างนอกมันหนีบของเขา หูใหญ่มากนะคะ ลองเบิ่งหน่อยสิ
มันขอใหญ่ปานนี้
ออกของใหญ่
บาดเดียวดึงแค่ดึงยางนี้ออกกัน
เอาออกแล้วอย่างไหนนะ
บ่ได้ซี่บ่ได้แห่เด้ ทุบบาดเดียวเลยเหรอ คิดว่า อยู่ไกลๆก็ได้ยินเนาะ
อ๋อเจ้าลูกเป็นคนขับ
ลูกเนี่ยล่ะปลูกให้ลูกปลูกเนี่ยล่ะให้มันหัดซะเนี่ย งาไม้งาไหลภาคไม้มันหลายๆมันบ่ยอมออก
หา
เหยียบอย่างเดียว
ก็หัดนอกไงว่าหัด
หาคนสืบทอดเลย
เส้นก้อนไม้ว่าหัด
ลูกเขย
ก้อนไม้ว่าหันดิบ่ออกเด้ เอาที่หมุนในเขาเด้
เอาบ่ได้ไหว้เขาดอก
ไปหาว่าเขาแล้วก็เสาเห็ดดิ
ลูกเคยบ่ขายเลยขายตั้มน้ำปั้นนั่นเอง
ไหว้ บ่อันลูกเขยผู้ขายน้ำปั้นอยู่นี้อันนั้นน่ะ จอย
บ่ไปเด้ผู้ใด
นี่นะจ้าแผลของยาง
ไอ้ลูกเขยใหญ่อันนั้นน่ะ
ใหญ่มาก
เจ้าฮู้จักข่าวว่าอันขายน้ำปั้นน่ะอีใหญ่อะ
มันเป็นหยัง
หัวมันน่ะ นี่มันเสียแล้วนะ
โอ้
อันนี้คือสิ่งที่เหยียบนะคะ
มัน ถ้าผัวก็อยู่คือเก่า
นี่เห็นไหมสิ่ง
มันอยู่ว่าที่ไหน
บ่ไป
ที่เหยียบ
ก็อยู่มันก็นี่แหล้วก็มันขับรถนี่แหล้ว
เอาคนบ้านไหน
ที่ไป คนบ้านโนนป่าทองเนี่ย
เราจะไปปะยางรถไถกันนะคะ
อยู่น้ำพ่อแม่นี่แหละ มันถ้าไปทั้งอื่นเนี่ยล่ะ
แม่นบ่
ฮะ
ปัก โอ้ไอที่ขายน้ำเป็นลูกเจ้าบ่
แม่นน่ะผู้ปกอ่ะ
ไอเฟิร์นน่ะนะ
แม่นเพิ่นน่ะ
นี่ละพอละ
อันนี้
บ่รู้จักเนาะ
บัดนี้ ไอ้จ้อยเนี่ย ผัวเนี่ย
เราจะมาปะยางกันนะคะเราจะเข้ามาข้างในนะคะ
อยู่ดีเหรอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณอะไรเนี่ย
ไปซอย
2024นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เข้ามาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตานะคะ
บ่มีลูก นี่หลานน้องนะ
ช่างเขาบ่งน็อตอยู่เดี๋ยวเจ๊ตุ๊กตาจะมาทำการปะยาง
แล้วมันก็
นี่
จะมัดเขาซอยแม่อยู่เกี่ยวเขาซอยแม่
ดีแล้วดีแล้ว
โอ้ยไปอยู่น้ำแม่ ไปรับจ้าง มันบ่ถึง นี่เดี๋ยวไม่ได้รับจ้างเนี่ย
เห็นเป็นของเจ้าของเนาะลูกก็มีเนาะ ลูกก็มีน้ำกันแมว
จ้างนี่เป็นจ้างคนงานหาเขาซอยเนี่ยมัน
เราจะปะยางกันนะคะ นี่ เดี๋ยวเจ๊ตุ๊กตาเตรียมอุปกรณ์กันนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ
วันไหน
แบ่งงานกระทำนะคะช่างเขา บงน็อตพี่น้องบงน็อตใส่คำว่าบงน็อตเนาะ สวัสดีค่ะกลับมาหาเจ๊ตุ๊กตานะคะ
โอ้แต่คนมักมันเอาเบา
สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะอันนี้คือแผลที่รั่วของยางค่ะยางรถไถนะคะ
เราก็กินยำ คนก่อใส่เป็นคนอย่างไรมัน
เห็นไหม ใหญ่ไหม
ก็แจ้งให้พ่อมึง พ่อเนาะ
ใหญ่อยู่นะ